ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้เดินทางมาติดตามหนึ่งเล่าความฝันกับนันนี่ค่ะ นันนี่มีเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นในเมื่อบ้านเก่าเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ขี่รถไปตลาดค่ะก็มีผู้เฒ่าค่ะเอากระสอบเงินให้เนาะค่ะเพิ่นก็เอามาเปิดอยู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะความฝันของนันนิกสิเป็นอย่างไรเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ถ้ากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนันนิกพร้อมๆกันค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะนันนิกสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะนันนี่ค่
ะ
สวัสดีค่ะน้านิกค่ะ
ะ
ค่ะมันนี่ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนันนิกเนาะค่ะนันนิกเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดกะให้นันนิกเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ นันนิกฝันจังใดเนาะรอบนี้เนาะ
ฝันว่า โอ้ ไป บ้าน ไปโด ไป นึกยังไงว่าไปบ้าน ที่ไปปึงปึ๊บ ห่วย ขี่รถ ที่พ่อซื้อให้น่ะ ซื้อสดให้นะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านโคราช ไปถึงปุ๊บ อ้าว ซ่อนทายผัวไปละอ้าว ไปเจอพ่ออยู่กลางทาง พ่อถามว่า มึงจะไปไหนกันมานี่
ค่ะ
มึงจะไปไหนกันวะเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วนี่เองถามบอกว่า จะไปตลาดนี่หรอพ่อว่าเงี้ย เอ้า ไปตลาดแล้วมึงมากันยังไงนี่วะ ว่า ถึงได้มาขี่รถในเฮียนกู
อืม
เออ ตอนนี้บอกว่าพ่อเดี๋ยวไปตลาดกันเด้อ พอไปตลาดถึงปุ๊บ ไปเนาะ มีคนแก่ก็ให้ถุงปุ๋ยมา
อืม
ให้ถุงปุ๋ยมา บอกว่าแบกกลับไปถึงบ้านเด้อ
ค่ะ
โอ้ยใครจะแบกได้แล้วใส่ถุงปุ๋ยไปถึงรถ ซ้อนท้ายผัวได้แบกไปถึงบ้าน พอไปถึงปุ๊บ แกะดูว้าย ใบเต็มเลย ใบเงินอ่ะ
มีเงินเต็มกระเป๋า
แต่ไม่มีเหรียญนะ
เต็มสอบ
เป็นสอบแต่ไม่มีเหรียญ
อ๋อมีแต่แบงค์
มีแต่แบงค์ งงไหม
อืม
ไปยังไงวะไปตลาด
แบ่งหยังแหน่นะ
มีแบงค์แดง แบงค์20แม้แล้วก็มีแบงค์พัน เนี่ย
แบ่งร้อยแบ่ง 20แบ่งพันแบ่ง500ปนกัน
นี่ พัน ปนกันหมด
เป็นมัดหรือ เป็นใบ
หรือสะออกเต็ม
เป็นมัด สะบอกมา
เป็นมัด
สะเต็มเลย
สะบอกว่าเทปุ๊บเนี่ย กูจุยเลย
อืมเทออกเลย
เต็มเลย
เท่เท่
เท เทเท
เทอยู่ในเรือนนั่นบ่
เทอยู่ในเฮือนน่ะอยู่ในบ้านน่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
แต่ไม่มีเหรียญ โอ้ย
ตอนเทนั่นน้านิกอยู่กับไผ
มีแต่เงิน มีอยู่กันสองคน สองคนกับผัว
สองคนกับผัว
แล้วก็นี่พอเทเสร็จแล้วพ่อถึงได้เดินมาตัว
ความรู้
อืม
ค่ะ
เดินมาวู้มึงไปได้เงินมาจากไส มึงไปขโมยเขามานี่วะ เฮ้อไม่ได้ขโมยมีคนให้วะ
อืม
บ้า ใครเขาจะให้มึงมาวะเงี้ย
ค่ะ
บ้าใครเขาจะให้มึงมาวะเงี้ยทำไมมันเต็มอาญาขนาดนี้วะ โอ้ไปฝันว่าไปช่วยกันเลี้ยงเงินนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไปเลี้ยงเงินเลี้ยงเงินเลี้ยงเงิน
บ้านนี้ก็นับแหนบกันเข้า
เออ นับแหนบ นับอุ้ยดีใจหลายเลยในความฝันได้เงินเยอะ
อืมค่ะ
<laughs> อุ้ย บางโครงการก็จะไปทำอะไรดีวะ <laughs> เงินเนี่ย
อืมค่ะ
ค่ะ
เออ
นับแล้วบ่น้านิก
ฮะ
นับแล้วบ่นับว่าได้จักบาทรู้จำนวนบ่
ไม่รู้จำนวนดิ
แต่
แต่นั่งนับอยู่นั่นแหละ
ก็นั บไปเรื่อยๆ
นับไปเรื่อยๆ
แต่ว่าบ่ทัน
อืม
นับไปเรื่อยๆนั่นก่อนสิรู้เมื่อนั่น รู้บ่ว่านับได้จักบาท
ไม่รู้ด้วยกันแต่มีแบ่ง20แบ่งพันแบ่งร้อยแบ่ง50 บาท
คือในความฝันน่ะนิกนั่งแยกแบงค์
เออ
แยกแบงค์ 20 แบงค์100แบงค์ 50 แบงค์
นั่งแยก เออ เออ ช่วยกันก็สามคนก็มีผัว มีเรา มีพ่อ ก็ช่วยกันแยกกันแหละ
ค่ะ
อยู่ใน
อืม
จังแต่ว่าบ่ทันได้นับรวมจำนวนว่าเงินทั้งเบิดนั่นเป็นจักบาท
บ้าน ใช่
แต่ว่าเงินนี้ไปสะอยู่บ้านพ่อบ่
เออเจ้าอยู่โคราช
พ่อเสียชีวิตหรือยัง
ยัง
ยัง
แต่ว่าพ่อก็ให้ว่าเอาเงินมาจากไหน
เออ พ่อด่าว่า
ผู้เฒ่านั่นผู้เฒ่าเอาเงินให้นั่นเฒ่าส่ำใด
เออผู้เฒ่า ประมาณ80
เฒ่าผู้ชายหรือเฒ่าผู้หญิง
ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ค่ะ ไปพ่อ
คนเดียวบ่
เออ
กันอยู่ไสกับผู้หญิงผู้นั้นนะ
อยู่ในตลาด
โอ้แบกเงินมาตลาด
อืม
โอ้
แบกเงิน แบกเงินเอามาให้เนาะแบกมาแต่ในตลาดมาให้
มาให้เอาอีนาง แบกแบก แบกไปให้ถึงบ้านเด้อ
อืม
แต่ย้ำว่าแบกให้ฮอดเรือน
เออ แบกให้ถึงบ้าน
ก็แบกมาฮอดบ้าน
เออ แบกมาน่ะ
แล้วจั่งได้เทเบิ่งเนาะน้านิกเนาะ ในความรู้สึกตอนนั้นพากันดีใจแล้ว
เออ ดีใจได้เงินเยอะกูจะไปทำอะไรวะ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ในโครงการเนี่ยนะ
ทะเบียนรถที่ขี่ไปนี่จำได้บ่น้านิก
ทะเบียนรถ
ค่ะ
236
236
อืม
บ้านเลขที่เด้ค่ะ
บ้านเลขที่ 335/1
35/1 35/1บ่
อืม
อืม
35/1ที่บ้านโคราช
อืม ฝันมาแบกเงินไป ที่หลัง35/1เลยเนาะ
อืม
อืม
แบกเงินกลับบ้านผู้เฒ่าผู้หญิงเอาเงิน
เลย
ตอนนั้นบ่ทันรู้ว่าเพิ่นเอาหยังให้แต่ว่าเพิ่นให้พายถุงปุ๋ยน่ะ
80 เออ เออ
กลับให้ฮอดบ้าน
เออ
ค่ะแล้วนี่ก็ได้พายแล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คันที่ขี่ไปตลาดนั่นล่ะกลับมาบ้านโดยที่บ่ทันได้ซื้อหยังสิบ่คะ
ยัง
ได้ถุงปุ๋ยนั่นก็กลับเลย
กลับเลย <laughs> ดีใจหลายได้ถุงปุ๋ยอะไรวะ แบกกลับเนาะ
ผู้เฒ่าผู้นี้เคยฝันเห็นจักเทื่อบ่น้านิก
อืม
บ่คุ้นหน้าคุ้นตา
บัว
บ่แม่นคนที่มาตำหมากให้กินบ่
บัว
บ่แม่น
บัวดิ
ลักษณะท่าทางเพิ่นเป็นคนจั่งใดน้านิก
หลังค่อม เดินหลังค่อมแล้วล่ะ
แปลว่าเฒ่าแฮงแล้วติสันเนาะ
นั่ง นี่จะเป็นปู่ย่าตายายบอกให้เรากลับบ้านเนอะ
บัดนี้ในความฝันน้านิกนี่มีตัวเลขเพิ่มเติมบ่ อยากตีตัวเลขตัวใดให้
ที่ได้
ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางบ่
อ๋อ ถ้าจะเป็นตีตัวเลขก็ต้อง คนแก่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คนแก่ก็ประมาณอายุ 90 แล้วเนาะ
ค่ะ
ที่แบกทางให้อ่ะนะ
ค่ะ
90 ไป
90
90 แล้วก็พ่อก็อายุพ่อนี่อายุ 61
พ่อนี่บ่ทันตายแม่นบ่
ยังอยู่บ้าน แต่แกก็มีอาชีพทำนาทำไร่ไปเงี้ย
อายุพ่อนี่ 61 ปี เลขตีฝันนี่ 90
ใช่
แต่ว่าแบกสอบเนาะ
ค่ะ
แบกสอบเงิน สอบนี่ก็สิ น้านิกสิตีเป็นตัวใด
ก็สอบนี่ก็จะตีเป็นเลข
สอบ
เอาคำเชื่อของข่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คำเชื่อของข่อยก็จะเป็น 771
771
771
771 ไป
ค่ะ
กระสอบนี่บ่
771
ค่ะ
ค่ะ
771
ก็บ่แน่ แปลบ่คือกันเนาะ
ค่ะ แปลว่าคนละอย่างกับผู้อื่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแอดขอเพิ่มเติมตัวเลขเข้าไปเนาะ สอบนี่บ่สามกับสี่
ค่ะ
เพราะว่าน้ำสอ ผู้เฒ่าเอาให้เนาะ ผู้เฒ่านี่ก็เก้า
เก้า ก็สอบล่ะ
สอบนี่บ่สามกับสี่ค่ะ ตามที่คือแอดตีจากตัวอักษรเนาะค่ะเนาะ
ใช่
อาจจะเป็น 93 94 ก็เป็นได้ค่ะท่านผู้ชม หรือสิเป็น 903 หรือสิเป็น 9094 จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเลขเพิ่มเติมจากแอดเองค่ะท่านผู้ชม ความฝันของน้านิกมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่จ้ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้านิกหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้านิกเนาะค่ะ น้านิกงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตก 04 31 ค่ะ เพิ่นแตกทั้งล่างทั้งบนค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ มางวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะ เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าค่ะ เอากระสอบให้ แต่ว่าก็เป็นกระสอบเงินค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ขี่รถ ไปค่ะ ขี่รถไปค่ะ เพิ่นกะเห็นผู้เฒ่าเอากระสอบให้ แต่ว่ามาเปิดเบิ่งก็เป็นกระสอบเงินค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะทะเบียนรถเพิ่นกะ236ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นกะ35/1ค่ะ กะเลขตีจากฝันกะ90 เลขที่เพิ่นมักเพิ่นชอบเนาะค่ะ เพิ่นกะแปลออกกระสอบเนาะค่ะ จากกระสอบกะ771เพิ่นว่าเนาะค่ะ อายุพ่อเพิ่นกะ61ค่ะ เลขเพิ่มเติมของแอดกะ9394ค่ะ 1 กรกฎาคม 2567ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันนำลำรวยๆแห้งๆปังๆ ไปกับความฝันของนานิกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆเด็กเด็ดๆอยู่ไสก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ